อ่ะเดี๋ยวมา <coughs> รีวิวคันนี้หน่อยนะครับ หน้าตาก็ยังไม่ตื่นนะครับ ก็ตอนเช้าๆ ก็ <coughs> ตอนเช้าๆมารีวิวตอนเช้าๆกันให้ดูเลย นะครับ ว่ารถหลังจากที่ทำเสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ย ตอนเช้าเนี่ยจะสตาร์ทติดยากไหมนะครับสำคัญมากเลยนะครับ ตอนเช้านะครับรถ ตอนเช้านะครับสำคัญมากเลยว่ารถจะสตาร์ทติดยากไหมนะครับ ทุกคันนะครับ เวลาตอนเช้าหรือตอนขณะเครื่องเย็นนะครับ ตอนเช้าต้องสตาร์ทติดง่ายนะครับ ตอนเช้าหรือตอนเครื่องเย็นอุณหภูมิเย็นจัดๆนะครับ ว่าจะสตาร์ทติดง่ายไหม นะครับสตาร์ทติดยากไหมเดี๋ยวมาดูกัน นะครับ เดี๋ยวมาดูกัน <coughs> ว่าจะสตาร์ทติดยากไหมนะครับ อุณหภูมิอย่างที่ผมบอกนะครับ อยู่ข้างล่างสุด นี่อุณหภูมิอยู่ล่างสุดนะครับ อุณหภูมิอยู่ล่างสุด อุณหภูมิอยู่ล่างสุด on switch เกไม่มีกระดิกนะครับ น้ำเย็นๆนะครับขณะตอนเช้าตอนเครื่องเย็น นะครับ ตอนเช้าเช้าเย็นๆเลยครับเพิ่งตื่นเลยดูหน้าตาผมนะครับเพิ่งตื่นเลยนะ มารีวิวต้องมารีวิวตอนเช้าๆนะครับ ว่ารถสตาร์ทติดง่ายไหมเดี๋ยวมาดูกันนะครับ หนึ่งสองสามนะครับ รถก็สตาร์ทติดง่ายนะครับ รอบก็จะ warm ขึ้นให้นะครับขณะน้ำร้อนนะครับ อุณหภูมิขึ้นนะครับ เดี๋ยวรอบก็จะหล่นลงมาคันนี้ warm สูงด้วยนะนะครับ ก็อย่างที่ผมบอกนะครับ อยู่ที่วาล์วไขขี้ผึ้งอยู่ที่ลิ้นปีกผีเสื้อที่ผมทำไว้เลย นะครับ น้ำ รอบก็จะสูงด้วยนะครับ แล้วก็น้ำร้อน น้ำร้อนนะครับ เดี๋ยวเขาก็ไต่ตกลงมานะครับ น้ำร้อนอุณหภูมิร้อนนะครับ รอบก็จะหล่นลงมานะครับ รอบฝั่งนี้นะครับ รอบก็จะหล่นลงมานะครับรถสตาร์ทติดง่ายนะครับ ไม่ต้องกลัวว่าตอนเช้าจะสตาร์ทติดยากนะครับ สตาร์ทติดง่ายนะครับ ดับกี่ทีทีทีก็สตาร์ทติดง่ายนะครับเนี่ย สตาร์ทกี่ทีทีก็สตาร์ทติดง่ายนะครับ ก็ทุกสิ่งทุกอย่างก็ทำหมดแล้วนะครับทุกสิ่งทุกอย่างก็ทำหมดแล้วนะครับ เดี๋ยวรอดูรอบหล่น นะครับ เดี๋ยวมาดูนะครับคันนี้หลักๆเลยนะครับ ที่ผม ทำให้ลูกค้าไปนะครับ ที่ทำให้ลูกค้าไปนะครับ ก็จะมี กรองน้ำมันเชื้อเพลิงนะครับ หลักๆเลยนะกรองน้ำมันเชื้อเพลิงไม่เคยเปลี่ยนกรองเบนซินตันรถก็วิ่งไม่ออกสตาร์ทติดยากลากยาวนะครับ แล้วก็ปั๊มติ๊กไม่มีแรงหรือล้านะครับปั๊มติ๊กล้า ก็ผลักดันน้ำมันขึ้นมาไม่ได้นะขณะที่สตาร์ทเครื่องหรือเครื่องหมุนนะครับผลักดันน้ำมันมาไม่แรงก็ทำให้สตาร์ทติดยากนะครับผม แล้วก็หัวฉีดรั่วนะครับ หัวฉีดรั่ว หัวฉีดฉีดน้ำมันไม่เป็นฝอยไม่เป็นละอองนะครับ ไม่เป็นฝอยไม่เป็นละออง ก็ทำให้เดินเบาไม่ได้ เดินเบาไม่ดีนะครับ คันนี้ แอร์โฟร์ เสียด้วยนะครับ แอร์โฟร์ เสียนะครับ แอร์โฟร์ คันนี้ก็เสียนะครับ แล้วก็สายหัวเทียนเขาก็พันมานะครับ สายหัวเทียนก็พันมา ก็ ผม ส่วนใหญ่ก็เปลี่ยนเถอะครับ ถ้ามันรั่วขึ้นมาก็เครื่องสะดุดวิ่งไม่ออก ก็นั่นแหละครับ ตามนั้นเลยนะครับ นี่พันมานะครับ ถ้ามันรั่วรู้ว่ามันแตกก็เปลี่ยนทิ้งเลยนะครับ อย่าไปพันมันแบบนี้มานั่งปวดหัวกันอีกนะครับ ไล่กันไม่จบนะครับผม ก็ประมาณนี้นะครับ คันนี้ก็ทำเจ็ดแล้วเมื่อคืนนี้วิ่งไปลองไปเทสแล้วนะครับ อัตราการเร่งดีไหลลื่นนะครับ เดี๋ยวมาดูว่ารอบมันจะหล่นลงมาไหมนะครับ ว่าอุณหภูมิร้อนเนี่ย ตั้งแต่ผมสตาร์ทก็สี่นาทีแล้วนะครับ สี่นาทีโดยประมาณรถก็ยังวอร์ม รอบก็จะหล่นลงมาละ ก็ดูกันเอานะครับ รอบก็จะหล่นลงมาแล้วเห็นไหม อุณหภูมิขึ้นแล้วนะครับ อุณหภูมิน้ำ อุณหภูมิน้ำดูไว้นะครับ อุณหภูมิน้ำขึ้นนะครับ รอบก็จะหล่นลงมานะครับผม รอบก็จะหล่นลงมาละนะ ดูกันเอา แล้วก็ดูหน้าผมด้วยนะครับ หน้าผมก็เพิ่งตื่นนะครับ อืมนะครับ หน้าผมก็เพิ่งตื่นนะครับ ก็ดูกันเอา รอบก็หล่นลงมาแล้วนะครับ ก็ตอนเช้าใครสตาร์ทติดยากหรือว่ายังไงก็ลองเอามาตรวจเช็คนะครับ ไม่ใช่ว่าไปเบิ้ลคือ ไม่ใช่ว่าเอาตีนไปเหยียบ แล้วก็บอกว่ารถผมสตาร์ทติดง่ายครับ ผมเอาตีนไปเหยียบนิดเดียว อันนั้นผิดมนุษย์มนาครับผม รถแบบนั้นผิดมนุษย์มนาครับ ถ้าเอาตีนไปเหยียบแล้วเบิ้ล แล้วรถสตาร์ทติดง่ายนั่นผิดมนุษย์มนานะครับ ตอนเช้าต้องสตาร์ทติดทีเดียวนะครับ นี่เห็นไหมรอบหล่นลงมาละ เห็นไหมครับ อุณหภูมิขึ้นรอบก็จะหล่นลงมา ตอนเช้า ตอนเครื่องขณะที่ตอนเครื่องเย็นไม่ต้องกลัวว่ารถสตาร์ทติดยากนะครับ ผมแก้ไขระบบให้เรียบร้อยหมดแล้วนะครับ รถถ้าไม่ทำมันก็จะสตาร์ทติดยากเร่งไม่ขึ้นนะครับ อันนี้เร่งขึ้นเหมือนเดิมนะครับ เร่งจนรอบตัดนะครับ ก็อัตราเร่งดีเหมือนเดิมนะครับ รับประกันดูนะครับ รับประกันงานพวกนี้ก็มีปัญหาอะไรเข้ามานะครับ แต่ส่วนใหญ่ผมทำให้ลูกค้าประมาณนี้ก็ใช้กันยาวๆลืมๆนะครับ รอบหล่นละนะครับ เดี๋ยวมาดูหน้าห้องเครื่องกันว่าผมทำอะไรบ้างนะครับผม เนี่ยรอบหล่นลงมาแล้ว เปิดแอร์ได้เลย เนี่ยครับ เปิดแอร์นะครับ สบายแอร์เย็นๆนะครับ หมุนพวงมาลัยชดเชยนะครับ หมุนพวงมาลัยชดเชยด้วยนะครับ เนี่ยรอบจะไม่มีหล่นไม่มีตกนะครับ หมุนพวงมาลัยชดเชยนะครับ ดูกันเอานะครับ หมุนพวงมาลัยชดเชยให้ด้วย ปิดแอร์จะได้ชดเชยเห็นชัดๆกันนะครับ เนี่ย หมุนพวงมาลัยอยู่ที่เราตั้งเลยนะครับ ว่าจะเอาชดเชยน้อยชดเชยมากขนาดไหน ดูนะครับขึ้นมาแล้วนะเห็นไหม ปล่อยนะครับผมหมุน รอบก็จะหล่นรอบก็จะขึ้นให้นะครับ อ่ะทำก็ประมาณนี้นะครับเปิดแอร์ เปิดแอร์รอบนิ่งนะครับ เปิดแอร์รอบนิ่งกันไปปิดแอร์นะครับเปิดแอร์ นะครับหมุนวงพวงมาลัยชดเชยรอบตอนเช้าสตาร์ทติดง่ายนะครับ รอบตอนเช้าสตาร์ทติดง่าย ไม่ต้องกลัวว่ารถจะสตาร์ทติดยากนะครับ โอเคเดี๋ยวมาดูด้านหน้ากัน อ่ะมาดูด้านหน้ากันนะครับด้านหน้าก็หลักๆพื้นฐานที่ผมทำให้ลูกค้าอย่างที่บอกนะครับที่ดูไป ก็ กรองน้ำมันเบนซินเชื้อเพลิงนะครับ กรองน้ำมันเบนซินเชื้อเพลิงอยู่ข้างใน กรองน้ำมันเบนซินเชื้อเพลิงนะครับลูกดำๆนะครับแล้วก็รอบเดินเบานะครับ แล้วก็ปลั๊ก แอร์โฟร์ นะครับที่ผมทำให้ลูกค้าไปนะครับแล้วก็ แอร์โฟร์ เปลี่ยนให้ใหม่นะครับแล้วก็ปลั๊กจานจ่ายของใหม่นะครับแล้วก็สายหัวเทียนนะครับผมสายหัวเทียนนะครับหัวฉีด เป็นหัวฉีด Vios สีเหลืองนะครับใครอยากเอาไปใช้หรือว่ายังไงก็ลองไปใช้อยู่นะครับ Vios สีเหลือง ซี ซี เท่ากันนะครับไม่ต่างกันนะครับ ตอนเช้าสตาร์ทติดง่ายนั่นหมายความว่าเอ่อหัวฉีดของเดิมกับหัวฉีด Vios ซี ซี เท่ากันนะครับผม ก็ไม่มีผลอะไรนะครับประหยัดน้ำมันดีด้วยซ้ำนะครับผมหัวฉีด Vios แล้วก็ ตัวปรับจูนอากาศนะครับผมตัวปรับจูนอากาศแล้วก็จะมีคอยแยกคอยแยกแล้วจริงๆแล้วราคาที่ผมคุยกับลูกค้าไปอ่ะคอยแยกกับหัวฉีดเนี่ยผมตกลงกับราคาลูกค้าไปแล้ว นะครับไอ้พวกไอ้ ไอ้ คอยแยกกับหัวฉีดเนี่ยผมยังไม่ได้ตกลงกับลูกค้านะครับแต่เนี้ยผมเอา แอร์โฟร์ มาใส่ รถมันเดินเบาไม่ค่อยดีนะครับแต่ดีกว่าเดิมอัตราเร่งดีอะไรดีดีกว่าเดิมเยอะแยะนะครับเวลาช่วงรอบเดินบงเดินเบานะครับดีกว่าเยอะแยะแต่มันก็ยังมีสะดุดนิดๆหน่อยๆแต่มันยังไม่ค่อย smooth ก็ต้องมาทำคอยแยกนะครับคันนี้ผมลอง ลองลองมาหลาย หลายหลายวันเหมือนกันนะครับกลัวจะรู้ปัญหากลัวจะแก้ปัญหานะครับให้ได้ให้มันตรงจุดนะครับไม่ได้ว่ามาลองมั่วๆนะครับคันนี้เอาอย่างที่ผมบอกนะครับคันนี้มันมีหลายอาการที่ ซ้อนกันมาอยู่นะครับตั้งแต่แรงดันปั๊มติ๊กกรองเบนซินตัน นะครับกรองเบนซินตันแล้วก็ แอร์โฟร์ นะครับ ผมได้ลอง แอร์โฟร์ แอร์โฟร์ ก่อน แอร์โฟร์ รถไม่มีไม่ค่อยมีแรงวิ่งเวลาเหยียบคันเร่งแรงๆมันจะมีอาการ ตื้อๆสั่นๆนะครับ ก็เลยทำคอยแยกนะครับ เปลี่ยนหัวฉีดให้นะครับ ก็จะได้จบกันเลยนะครับ ผมมานั่งปวดหัวนะครับ เดี๋ยวงานไม่จบ ส่งงานให้ลูกค้าไม่ได้นะครับ เดี๋ยวลูกค้าไม่ประทับใจ ขอราคาแพงหน่อยนะครับ แต่งานจบดีกว่านะครับ อย่างที่ผมบอกนะครับ ขอราคาแพงหน่อย แต่งานจบดีกว่านะครับ ไม่ต้องมานั่งปวดหัวกันทั้งสองฝ่ายนะครับ ลูกค้าจ่ายตังมาแต่งานจบ ผมรับประกันว่าคันนี้งานจบนะครับ รอบนิ่งอัตราการเร่งดีเหมือนเดิมติดเท้านะครับ ขอแยกนี่ก็ดูกันเอานะครับ สายหัวเทียนนะครับ หัวเทียนลูกค้าเคยเปลี่ยนมาแล้วก็ไม่ได้เปลี่ยนนะครับ หัวเทียน กับกรองน้ำมันเชื้อเพลิง นะครับด้านในนะครับ แล้วก็กรองแล้วก็หัวฉีดนะครับ หัวฉีดเป็นหัวฉีด วีออสสีเหลืองนะครับ หัวฉีดตัวที่สองนะครับ หัวฉีด วีออส ตัวสองนะครับ วีออสตัวสองนะครับ วีออสตัวสอง ถ้า วีออสตัวแรกจะเป็นสีเขียวๆนะครับ ปลั๊กก็ต่างหากนะครับ ปลั๊กก็เป็นปลั๊กข้างนะครับ วีออสสีเหลืองปลั๊กข้างนะครับ ก็ประมาณนี้ เอาไว้กันให้ดูว่าทำรถแต่ละคันเนี่ยผมต้องใช้เวลาใช้คำนวณแล้วก็ งานจบ จบงานจบเนี้ยต้องจบแบบนี้นะครับทำจบแบบนี้ เดินเบามันต้องได้แบบนี้ แล้วก็อยากให้เดินเบาแบบนี้มันต้องไล่สเต็ปนี้นะครับผม ถ้าใครอยากงานจบก็มาทำได้เลยนะครับ <coughs> ผมพยายามพยายาม save นะครับ พยายาม save ให้ลูกค้าแต่มันไม่ได้จริงๆนะครับ พยายามแก้ไขพยายามบางคันก็ไม่ต้องเปลี่ยนนะครับ แอร์โฟร์ บางคันก็ไม่ต้องเปลี่ยนแรงดันปั๊มติ๊กคันนี้มันชีช้ำกระหล่ำปีมานะครับ ก็อย่างที่บอกนะครับ งาน งานคันนี้ ถ้าแก้ ไม่ได้แบบนี้ งานมันก็ไม่จบนะครับ ไม่เปลี่ยนแบบนี้ งานมันก็ไม่จบ เดินเบาไม่ได้ อัตราการเร่งก็ไม่ดีเหมือนเดิมนะครับ เร่งไม่ออก เร่งไม่ออกรถไม่มีแรงแน่นอนนะครับ ถ้าหัวฉีดรั่ว ถ้าหัวฉีดตันนะครับ แล้วก็ระบบไฟ ระบบไฟ จานจ่าย ถ้า จ่ายไฟไม่ดี มันก็กินน้ำมันไม่พอนะครับ ถ้าหัวฉีดตัน มันก็ฉีดไม่เป็นฝอยไม่เป็นละอองนะครับ อัตราการเร่งมันก็จะมีสะดุดช่วงปลายๆนะครับ พวกหัวฉีดเนี้ย นะครับ แอร์โฟร์ ก็เหมือนกันนะครับ แอร์โฟร์ แอร์โฟร์ สั่งจ่ายไม่ดีเดินเบาไม่ได้นะครับ เดินเบาไม่ดี อัตราการเร่งก็เร่งไม่ขึ้นนะครับ แอร์โฟร์ ก็เร่งไม่ขึ้นนะครับ แล้วก็ไอ้ระบบไฟจานจ่ายมันมีข้างในลูกเดียว ถ้ามันกินไฟไม่พอมันก็สะดุดนะครับบุ๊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 บเร่งไม่ขึ้นนะครับ คอยจานจ่ายเสียนะครับ ปั๊มติ๊กไม่มีแรง ก็เช่นกันนะครับ ปั๊มติ๊กไม่มีแรงก็เช่นกันนะครับ กรองเบนซินตันก็เช่นกัน ก็ไม่มีแรงวิ่งเหมือนกันนะครับ ก็หลายๆอย่างนะครับ ไอ้กองนี่ก็ยังไม่ค่อยตันเท่าไหร่ ผมก็เลยยังไม่ต้องเปลี่ยนนะครับ หลายๆอย่างสะสมกันมานะครับคันนี้ แล้วก็ไอ้รอบเดินเบาก็เหมือนกันนะครับ ทำก็ต้องทำให้มันจบนะครับ ถ้าไม่จบรถคุณก็ ก็เป็นเหมือนเดิมนะครับ โอเค มาลองสตาร์ทตอนเช้ากันดูอีกทีดิ ว่ามันเป็นยังไงนะครับ รอบมันขึ้นแล้วล่ะ เมื่อกี้ เมื่อกี้ก็เนี่ยเห็นไหม รอบกระดิกขึ้นไปข้างบนแล้ว เนี่ย รอบกระดิกขึ้นไปแล้วก็สตาร์ท สตาร์ทติดง่ายนะครับ ถ้าเราทำระบบดีๆนะครับ ระบบดีๆ อย่างที่ผมทำเนี่ย ไฟน้ำมันนะครับ รอบเดินเบานะ เราทำให้มันถึงนะครับ แล้วก็ แอร์โฟร์ ทำให้มันถึงนะครับ อย่าทำครึ่งๆกลางๆ งั้นมันไม่จบนะครับ งั้นมันไม่จบนะครับ โอเคนะครับ เนี่ย รอบเดินเบานิ่งเลยนะครับ นิ่งนะครับ หมุนพวงมาลัยก็รอบก็จะไม่มีตกนะครับ รถมันคุณคุณก็จะขับดีนะครับผม รอบเดินเบานิ่งๆ พอแม่ตัดช้า ดูกันเอานะครับ ปิด เปิด โอเค รับประกันงานจบนะครับ เมื่อคืนนี้ไปลองขับดูแล้ว ถ้าทำขนาดนี้ ถ้ามันไม่จบก็ไม่รู้ว่าไงนะครับผม